สบายดีป้าลุง อีพอตั้มมังหุงกินข้าวแรง ไปสบายดีป้าลุงไป ไปนั่งกราบไว้ คือกราบเอาเงินน้ำลุงเข็มนะ กราบเอาขังเออไปอีพอบี้หายไป
น้องโดนไง
กินมาเตี้ยพัดลม
แม่
อาหารแรงพี่น้องตำมังหุงกับปิ้งไก่ ปิ้งไก่ซอมบี้ อันไอ้บอย อากาศมันห่อนแห้งของมันนั่นหน่อย
รู้แหละ
มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันถูญ่าปลาลุงนะลูกถ้าอยากไปขี่สไลเดอร์นะยกขึ้นโดย โดย โอ้ย
เรื่องไปมันแลกได้
บ่ไปกับบ่ได้ยินบ่ยังพอเทศอยู่วัดวัดน้ำหมอผู้มันก็ยังอันนั้น มันก็ยังโหนบ บางคนมักเขาวัดเขาว่าอยู่แล้ว
ชีวิตว่า
ห่อนกระดักกระดอ
สบายดีพี่น้อง ไข่ตู่ก็ปิดก่อนชมแน่ เดี๋ยวประทัน
มันบอกจัง ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
มาไหม
สบายดีพี่น้อง
ไปนั่งมาไว้ให้อยากไปขี่มักจะได้เด้อนะบ่ให้ดื้อ มาไว้ เด็ดประตูบ่จักทำหัว
เนี่ย
ทำหัวตัวบ่
เดี๋ยว
สบายดีพี่น้องเพชรประทูบ่จักว่าโอ้ยให้กินนะแม่ โอ้ย <laughs> ยังน้อยปลาไก่ก็ไม่ใหญ่ก็ตีกันแล้วนี่นะ น่าน่าน่ายังน้อยปลาไก่ก็อีไม่ใหญ่ก็ตีกันแล้วนี่ก็เบิ่งขากแล้วน่าน่า น่า
อย่าเอามาถึง
ไม่ใหญ่บ่เอาใดลง เอามากับปิดหนาวฮะ
อ่ะอ่ะ
น้ำทันได้เต็มกระทังสามหักกันได้มันดังแหง
ซื้ออันไข่ลูกมากินน่ะเด้อซื้อไข่ลูกกับไข่ปรุงมากินเด้อ ไปบุญน่ะเด้อ
อืม
อีดีได้
ลงไปหาอีร้อยอีร้อยให้กินอยู่ลูก
อืม มันจะไปกันหนัก
สั่วเนาะคนเฮา อย่าว่าบ่สั่วเด้อ
เห็นยังกันนะ
ป้าบ้านนะหุงข้าวทอดไข่
ฮะ ยังอ่ะ มันเป็นอาคารพี่น้อง
เอาหาลูกนะ
เออเออ ไผ ลกล่างแล้วเหรอ ลกล่างแล้ว เอาตัวเห็ดตัวล่าง
กันในตัวเฮาขัวเฮาแก่ให้มันบ่ได้กินมันบ่ได้อมไป
เอา ยังบ่จ้ะ ยังอยู่บ่จ้ะ บ่ได้กันละ
ไปแบบไปท่านนั่น พ่อกับแม่มินนี่อยู่เฮือนบ่อดาวบันนา เบย ปู่ตัวน่ะซ่อมใจอะไรทีเดียวเนี่ย ไปยี่ว้าวนะเฮ้ย ถ้าเราซ่อมใจเขาก็โทรมาแล้ววะ เด้งจิเมื่อถามผมมันเว้าก่อนนะเฮ้ยเด้งจิเมื่อถามคักคัก
เมื่อยอยู่ครับ ก็เมื่อยอยู่จ้ามันไก่ไปเลย ไผ่ลูก โอ้ยตาดีแล้วเหรอ
จักแล้วเขากับเห็นโทรมาว่ะ แต่วันอาทิตย์น่ะก็เห็นกันกับอยู่เห็นกันอยู่กับปลาหมุกแล้วก็มีแต่ถามอ่ะเรียกมึงได้ยัง บ่ได้ยังฮะกับมา
อืม
แล้วก็เห็นว่าแนวใด
หมดแล้ว
นางบ่เฮ้ย
หมดแล้ว
ปูบักไก่นะ เป็นได้เด่น เองเบิ่งคลิปเองเห็นหนังกินข้าวนำกันบักไข่ก็จุดเดียว นี่แหละบักไข่เฮ้ยมาแน่ได้ อยู่ทางบ้านนะว่าก็เลยได้ต่อไปคือจะว่าหาไว้หน้าเนาะเฮ้ย หัวอะไรวะ แต่เมื่อที่ไปทำกับข้างเดียวเนี่ย บ่เจียงใจมากประเทศป่าบ่ไก่อยู่เฮือน
อืม
เราตำหู
ถ้าเราเป็นยังเขาก็สิโทรหากันแต่ว่าเนาะเฮ้ย น่ะ
เอาแม่คือว่าจะไปอิงตับมัน
ทำแล้ว
อืมตัดหน่อยๆน้ำหนัก
สร้างมัน
อืมเหรอ
เอยเหยาะ
เฮ้ยเอาไป
มันกว่ามันเอาได
อยากกินข้าวนะแล้ว ชื่อมันชี้
ไอ้เดี๋ยวมาคือว่าจะขึ้น
ปลาที่หัวมันเสียหัวมันยัง
มื่นมาหาที่เมื่อบ้านให้พ่ออยู่ อืม เอาอีแดงเมื่อเด้อ เด้อ
Rồi hết chưa?
นะนะ
Ừ.
อืมเพชรได้ลูก
Đó ơi.
ไก่มันก็เขียนน่ะแต่ว่า
เอากลัวละผ้านะ
Rồi. เป็นยังเดียว อ่า
ดูดื้อปลาลุงสิบ่แพง มาแม่แก้หายมะ
เอาดูอีเขียวเอิญไปกินหมักชะไลเด้อเลย กินนะว่ามันจะบ่ทันอีเขียวลูก
อ่ะอันนี้อ่ะ
เจ๊กงัวไปห้องหาลูก
มันจะตาม มาหาหนู
มาหาดูมาอย่าสู้แล้วก็ชวนผัวเราขอนอนในอีกแล้ว
ส่องดู เอาน้อง บะ
นั่นเป็นคนขี้ยากเนาะ
ลูกชายว่าแต่นอนหน้านะย่านคน
เอาคน
ถ้าเขานอนบ้านเพราะย่านผีลูกชาย หน้าต่างก็จนหมดเปิดเธอว่าซะ ความย่าน นอนช่องคนเหรอนะ อืม พัดลมกับบพัดลมกับเปิดบ่ได้
มันนอนนอนนอน
อืมเปิดแล้วจะอยากรู้จะขาด นอนนอกนะกับบ่ได้มีเตียงมีหยังได้นอนในรถไทย
อันนี้เพื่อนน่ะ
อืม นอนอยู่รถไทย
มันห่อนปูนน่ะ
เอาละเอาสามนะ นี่นี่
เรื่องอีพ่อนะอีพ่อกินข้าวนะไอพ่อกินข้าวเลยพ่อไปกินอาบน้ำนะ สิไปอยุ
อันยังตีดัง
อย่าเฮ็ดนั่นดิล่ะ เป็นไง
เจ้าตำอยู่บุญคือจังหวัดประเดกเจ้าคือหอมหอม ตำในงานบ้านปูนโอ้ย
ถ้าสิแก้ได้แล้วมันคำมาชุบ
เป็นมันกินมันตีดัง
อย่าเฮ็ดดิล่ะ
อย่าเห็นลูกหลานอย่าเห็น
อย่าเฮ็ดนะกว่า
อ๋อเนี่ย
อย่าเฮ็ดละเลย เว้ย
ตีตีนมันเนี่ยนะแม่ มันดื้อนะ น้อยๆเนี่ย
โอ้มาก็มาใส่กับฟ้าที่เขา โอ้ย
ตีกันละ
อย่าเฮ็ด
ตีกันอะไรก็ไม่ใหญ่ไง โอ้ย โอ้ย
ก็จะขี่ลงมาจากป่าสามตัว เห็นบ่
ลาแล้วเด้อพี่น้อง
เห็นบ่
พอกันคลิปหนาสบายดี
เห็นบ่